ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับกับ ชาวพัทยานะครับ ก็ หลังจากที่ โค้ชจุนได้ลาออกนะครับ ก็ได้มีการทาบทามจากผู้บริหารนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทีมที่ปรึกษานะครับ โดยท่านนายกนะครับ ได้ พูดคุยกับผมโดยตรงทางโทรศัพท์ แล้วก็ได้เรียกได้เชิญมาพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็หาข้อสรุปนะครับ แล้วผมก็ตัดสินใจนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับด้วยความผูกพันนะครับ ส่วนหนึ่งด้วยความเคารพนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็อยากที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มเติมผลักดันนะครับ ทีมให้ไปสู่เป้าหมายที่ต้องการนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าการเข้ามารับงานนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีความผูกพันกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีความชอบในการทำงานร่วมกัน แต่ว่าต้องถือว่าเป็นงานหนักสำหรับผมที่จะต้องผลักดันให้ทีมไปสู่เป้าหมายให้ได้นะครับ การเข้ามาครั้งนี้นะครับต้องขอบอกว่าเราคงจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไม่มาก แต่ว่าจะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็เหมือนกับ ผมมารับอาสาเป็นหมอนะครับ ที่จะต้องมารักษาคนไข้นะครับ ฉะนั้นความร่วมมือของคนไข้ก็ต้องมีให้หมอด้วยนะครับ หมอจะให้ยาเม็ดก็ต้องทานให้ยาน้ำก็ต้องดื่ม จะฉีดยาก็ต้องฉีดนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ผมก็ขอความสนับสนุนความร่วมมือจาก ทั้งท่านผู้บริหารนะครับสตาฟโค้ชนะครับ แล้วก็ ตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนก็คือนักฟุตบอล แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ แฟนคลับ พัทยานะครับ ซึ่งผมได้ติดตามชมมาในช่วง 2-3 ฤดูกาลนี้นะครับ เป็นแฟนคลับที่น่ารักมากนะครับ ยังไงผมก็ฝากเนื้อฝากตัวในการที่จะเข้ามาเริ่มที่จะช่วยกันพัฒนานะครับ ทั้งระดับเยาวชน แล้วก็ระดับ ชุดใหญ่ของทีมครับ ส่วนการเข้ามาครั้งนี้นะครับ แน่นอนนะครับ มันก็ต้องมีคนที่ปลื้มหรือไม่ปลื้มในตัวของผมนะครับ แต่ให้จำไว้ว่าผมมาครั้งนี้นะครับ ผมจะทำให้คุณปลื้มผมให้ได้ครับ
คุณปลื้มผมก็ปลื้มด้วย
<laughs>
มีภาพ จับมืออะไรไหมเอาไหม
ได้ครับ